ใครที่อยากใช้ชีวิตที่อังกฤษนะคะแล้วก็กำลังดูคลิปนี้อยู่ เรามั่นใจว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้คำตอบนะคะ ว่าจริงๆแล้วอยากย้ายมาอยู่ที่อังกฤษหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Thai Lemongrass ค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าเราอยู่ที่อังกฤษครบ ห้า ปีแล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอา ห้า อย่างที่เราเข้าใจผิด เกี่ยวกับประเทศนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาอยู่ที่อังกฤษนะคะ มาดูซิว่าเรามองประเทศนี้ยังไง อันแรกนะคะก็คือเราเพิ่งเข้าใจหลังจากที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือการที่แบบไม่มีใครสนไม่มีใครแคร์เราเลยก็คือ no สน no care ค่ะ ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหนเป็นคนประเทศอะไรสูงต่ำดำขาวยังไงนะคะ ที่นี่เขาก็ไม่แคร์ค่ะ ก็คือขอแค่ให้เรามีความสามารถมีทักษะในการทำงาน หรือว่าขอให้เราเป็นคนดีเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถเข้าสังคมกับคนที่นี่ได้ปกติเนาะ ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะ ประเทศนี้อ่ะมีคนเหยียดไหมนะคะ เอาจริงๆมันก็คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ที่จะมองตัวเองว่าดีกว่าคนอื่นเสมอคำตอบของเราก็คือมีค่ะ ยังมีคนเหยียดอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นคนจำนวนมากที่เหยียดคนอื่นนะคะ เป็นแค่คนจำนวนน้อยเองค่ะ แล้วก็เราเคยโดนไหมเราเคยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจะมาทำคลิปแยกให้ทุกคนเอิมได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพื่อได้รับอรรถรสอย่างเต็มเหนียวเนาะ แต่โดยรวมแล้วอะค่ะ ไม่มีใครสนใจว่าเราเป็นใครมาจากไหน ไม่มีใครมานั่งจัดว่าเธอไม่สวย เธอต่ำ เธอเตี้ย เธอดำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอขาวไม่ค่ะ ทุกคนคือแบบ เฉยเป็นเพื่อนกันได้หมดทุกคนค่ะ อย่างที่สองนะคะ เราคิดว่าเราจะมาอยู่ประเทศนี้ได้หรือเปล่าในเมื่อเราใช้ภาษาอังกฤษแบบแกรมมาไม่เป๊ะ สำเนียงก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวว่าคือแบบมาอยู่แล้วจะอยู่ไม่รอดทุกคน คืออันเนี้ยค่ะ เป็นหนึ่งอย่างที่เราวิตกมากก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่อังกฤษนะคะ แต่เอาจริงๆทุกคนพอเรามาอยู่ที่อังกฤษนะคะ คนอังกฤษก็มีจำนวนหนึ่งแต่ว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยค่ะ มันจะมีคนแบบหลากหลายสัญชาติมากเลยค่ะ มีความ diversity คือมีมีเกือบทุกชาติในโลกนี้ก็ว่าได้นะคะ ประเทศนี้ เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาสำเนียงไม่เป๊ะ หรือว่าพูดไม่ตรงแกรมมาไม่ถูกแกรมมาคืออย่าได้ไปสนใจค่ะ การสื่อสารที่นี่นะคะ คนที่เขารับฟังเราอะค่ะ เขาจะพยายามเข้าใจเรา แล้วก็ไม่มีใครมาติมาว่าเราว่า เอ้ย เธอพูดผิดแกรมมาเธอพูดไม่ถูกอย่างที่เรียนมาสำเนียงเธอไม่ใช่อะไรเงี้ย ไม่มีใครมาว่าเราเนาะ ใครอยากพัฒนาตัวเอง เพื่อจะทำให้การสื่อสารของเราเก่งขึ้นดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะ ก็ทำได้ มันก็มันก็จะส่งผลในการใช้ชีวิตของเราที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาแล้วภาษาอังกฤษเราไม่แข็งไม่มีปัญหาค่ะ เพียงแต่เราค่อยๆพัฒนาไปให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ใช้ภาษาของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพในที่สุดนะจ๊ะ ทุกคนในความที่แบบว่าเขามีความหลากหลายทางสัญชาติมากนะคะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ หาคนพูดภาษาอังกฤษเป๊ะ แกรมมาเป๊ะ สำเนียงเป๊ะก็ยากนะคะทุกคน เอาจริงๆเจ้าของภาษาเขาเองเขายังมีการพูดผิดแกรมมาก็มีนะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่มาแล้วคิดว่าตัวเองสำเนียงไม่เป๊ะแกรมมาไม่ได้ เลิกไปเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่สำเนียงมีเยอะมาก แกรมมาไม่มีใครเขาจะพูดถูกเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันหรอกค่ะ อืม อย่างที่สามนะคะทุกคนก็คือเรากลัวมากๆเลยค่ะกับการที่เราไม่มีงานทำหรือว่าไม่มีงานดีๆทำงานดีๆมันอยู่ที่ว่าเราจะจำกัดความว่ายังไงนะคะสำหรับเราก็คือเราอยากได้งานที่อยู่ในใน field ของการศึกษาเพราะว่าเราจบด้านนี้มานะคะเราก็เป็นครูมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยากได้งานที่แบบว่าพัฒนาทักษะของเราขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะที่ตรงกับสายที่เราเรียนมานะคะ เอาจริงๆนะคะทุกคนพอมาถึงประเทศนี้นะคะงานไม่ได้หายากค่ะแต่ว่าอยู่ที่เรา จะเลือกงานนั้นไหมนะคะก็คือง่ายๆก็คือถ้าเราเอ่อเป็นคนเลือกงานนะคะก็จะค่อนข้างจะทำหางานยากหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าให้งานนะคะมาเลือกเรามันก็ง่ายหน่อยหนึ่งเพราะว่างานมีเยอะอยู่ที่ว่าเราจะทำงานนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นเรามาถึงประเทศอังกฤษใช่ไหมคะเราอีโก้สูงมากทุกคนก็คือเราแบบอยากทำงานที่มหาลัยเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะเราสมัครไปหลายครั้งต่อหลายครั้งมากเลยค่ะเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการสมัครงานที่นี่ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนดูนะจ๊ะโอเคก็เราแบบอยากทำงานแบบมหาลัยมากๆทุกคนมาถึงปุ๊บอีโก้สูงมากฉันจะต้องได้งานมหาลัยแต่เอาจริงๆพอสมัครไปหลายครั้งมากดิฉันก็สอบตกค่ะไม่ได้บั่นทอนจิตใจมากๆแล้วเราก็มานั่งฟุบอยู่แล้วก็นั่งคิดว่าเอาทำงานอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองดูงานที่คิดว่าเราน่าจะทำได้ใช่ไหมคะก็ลองร่อนใบสมัครดูร่อน ซี วี ดูแล้วก็ให้งานมันเลือกเราเองเราไม่ต้องเลือกงานเนาะร่อนไปแล้วก็ได้งานสรุปว่า เราได้งานที่โรงแรมค่ะทุกคนเป็น reception นะคะก็งานนั้นนะคะเป็นงานที่เราไม่ได้รักนะคะเป็นงานที่ไม่ชอบเลยเป็นงานที่หนักมากแต่ว่าเป็นงานที่ให้ประสบการณ์เราอย่างดีเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็ขยับไปทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซึ่งมันต่างกันมากเลยเห็นไหมคะทุกคนเราก็ไปทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ค่ะเราโดนถามเยอะมากเราโดนเพื่อนเพื่อนถามเยอะมากว่าทำไมตัดสินใจไปทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งๆที่ตัวเองอะค่ะจบมาตั้งสูงเลยค่ะจบจบมาตั้งปอโทหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะเราก็คิดว่าพอเรามาอยู่ที่เนี่ยค่ะเราได้ลิ้มรสเราได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่นี่เขาไม่ได้แคร์เลยว่าคุณจบอะไรมาจะทำงานอะไรเพราะว่าที่เนี่ยค่ะเขามองว่าทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าจะทำงานอะไรแม่บ้านทำความสะอาดกวาดถนนทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นครูเป็นอาจารย์ก็คือเท่ากันหมดเลยค่ะ แต่เราก็มองกลับกันนะคะงานสองงานนะคะงานแรกก็คืองานที่โรงแรมแล้วก็งานที่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทำให้เราพัฒนาภาษาอังกฤษของเราไปได้เยอะมากทุกคนแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตที่นี่มากขึ้นทุกคนหลังจากนั้นมันก็ทำให้เรามีทักษะเพิ่มขึ้น มีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นและในที่สุดคนเราก็สามารถทำงานที่มหาลัยอย่างที่เราต้องการได้จ้ะ อย่างที่สี่นะคะทุกคนเราก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะเราไปอ่าน ข้อความหรือไปอ่านบทความหรือไปอ่านโพสต์อะไรต่างๆเยอะมากเพื่อจะหาข้อมูลก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะเราเข้าใจมา ก่อนหน้านี้นะคะว่าคนอังกฤษอ่ะไม่ค่อยจะเป็นมิตรอืม หลังจากที่ใช้เวลามา ห้า ปีในการอยู่ประเทศนี้นะ เรามีความรู้สึกว่ามันก็เหมือนกันทุกๆที่เลย คนที่นี่เขา ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เป็นมิตรนะคะ แต่เขาแค่มีสเปซ แต่ว่าแต่ถามว่าเขาไม่เป็นมิตรเหรอ จริงๆแล้วสำหรับเรานะคะ คนที่นี่เป็นมิตรมากค่ะ ถ้าเรารู้จักเขานะคะ ถ้าเรารู้จักวัฒนธรรมการใช้ชีวิตกัน การสนทนากับเขาเนาะ เราคิดว่า มันไม่เหมือนกับที่เราแบบได้รับข้อข้อมูลมาเนาะ อย่างเช่นตอนที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เราก็ไปอยู่แฟลตเนาะ พอย้ายไปปุ๊บนะ เราก็แบบเอเชียอยู่คนเดียวในแฟลตนั้นเนาะ ก็ปรากฏว่าเพื่อนนะคะ ก็เข้ามาทักทาย เข้ามาทำความรู้จัก เอาขนมมาให้เพื่อจะทำความรู้จักว่าเออเราย้ายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราก็แบบไป hang out กันไปกินอะไรด้วยกันได้เนาะ เป็นเพื่อนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนที่เรากำลังย้ายจากแฟลตมาอยู่บ้านเนาะ เพื่อนของสามีเราที่ทำงานนะ เขาก็อาสาเพื่อจะเอารถมาช่วยขนของจากแฟลตมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มัน มันไม่ได้แบบว่าอย่างที่เราคิดอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ ก็มีเพื่อนอีกนะคะ เพื่อนอีกคนนึงที่แบบ เราบอกว่าเราจะรับแมวมามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุปถัมภ์แมวมาเลี้ยง แล้วก็ปรากฏว่าแมวที่เราเอามาเลี้ยงก็คือไข่นุ้ยนะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นคลิปก่อนๆหน้านะคะ ที่เราแบบมีไข่นุ้ยอยู่ในคลิปด้วยเนาะ ไข่นุ้ยคือแมวของเรานะคะ ทุกคน นาง อยู่ที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนของเราเนี่ยค่ะ เพื่อนอังกฤษนี่แหละ อาสาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องไปกับรถโดยสารหรอก เดี๋ยวแมวเขาจะผวาดผวาเนาะ เพราะว่าเสียงนู่นนี่นั่น เขาก็เลยอาสาขับรถจากเนี่ยค่ะ ไปถึงลอนดอน ไปกลับเพื่อจะเอาแมวให้เราอะไรเงี้ย ทุกคน ขับรถไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ ขาเดียวนะทุกคน นี่คือ นี่คือมิตรภาพที่เรามี เขา เขาไม่ได้เป็นคนที่น่ากลัวนะ คนอังกฤษเขาเป็นคนที่ใจดีแล้วก็มีน้ำใจเหมือนเหมือนกันเลยเนาะกับคนไทย ก็ เราว่ามันก็เหมือนกันที่เมืองไทยเนาะ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี มีทั้งคนที่ มีทั้งคนที่มีน้ำใจและไม่มีน้ำใจนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าที่เราเข้าใจว่าประเทศนี้ค่ะ เป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัย แต่จริงๆแล้วนะคะ อันเนี้ยจริงหรือเปล่า เราคิดว่ามันจริงนะคะ มันจริงสำหรับทุกที่ทุกประเทศในโลกนี้ก็คือมันก็จะมีความไม่ปลอดภัยอยู่ แต่ว่าอัตราอาชญากรรมที่ประเทศนี้ค่ะ เขาก็มีน้อยนะคะ สำหรับเราเราคิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาชญากรรมหรือว่าความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในประเทศนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับ area ที่เราอยู่ ก็คือถ้าเราอยู่ใน area ที่แบบเศรษฐกิจดี ไม่แออัดอันนั้นนะคะ เราค่อนข้างจะปลอดภัยเหมือนเมืองที่เราอยู่นะคะเป็นเมืองตอนใต้ของประเทศอังกฤษนะคะ เศรษฐกิจดี แล้วก็ไม่ค่อยแออัด อย่างเช่นเวลาเราไปทำงานที่โรงแรม เราขับรถจักรยานตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง เรารู้สึกกลัวไหม เราก็กลัวนะ แต่เราคือปลอดภัย ผ่านมาตลอดสองปี ถ้าเกิดว่ามีพวกอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นบนถนนนะคะ ทุกคนก็จะรู้ไปทั้งเมืองเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยจะเกิด ถ้ามันเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะดังทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนก็คือ ห้า อย่างที่เราคิดว่าเราเข้าใจผิดประเทศนี้มาโดยตลอดนะคะ ก็หลังจากที่เราได้มาอาศัยอยู่ที่ประเทศนี้นะคะ เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก เราได้รู้จักอะไรอะไรหลายๆอย่างเยอะมาก รวมถึงการใช้ชีวิตของเราด้วยนะคะ ว่าเอิ่มจริงๆแล้วอะค่ะ การที่เราจะตัดสินใจหรือว่าจะตัดสินอะไรสักอย่างนึงค่ะ เราควรจะเอิ่มใช้ประสบการณ์ตัวเอง ใช้เอิ่มวิจารณญาณของตัวเองในการตัดสิน อย่าเอาเอิ่มการตัดสินของคนอื่น มาทำให้เราคิดว่า เอ้ย มันน่ากลัว มันไม่ควรไป มันไม่ควรอยู่อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ใช้ประสบการณ์ได้มาอยู่เองแล้ว ได้มา ได้มาแบบ ใช้ชีวิตเองแล้ว เราก็เลยรู้ว่า เอ้ย จริงๆแล้วอะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เอิ่ม หลายๆคนเอิ่มพูดไว้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ทั้งหลายทั้งแหล่ใดๆนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่มาจากประสบการณ์ที่ต่างกันทั้งนั้นนะคะ นี่คือประสบการณ์ของเราเนาะ แล้วก็ส่วนอย่างที่เราเข้าใจผิดมาก็คือเป็นประสบการณ์ของคนอื่น ที่เขาอาจจะได้ประสบการณ์ไม่ดี ก็มันก็เป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่งของเขาเนาะ ก็สำหรับเรานะคะ เราก็คิดว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ เรา รู้สึกว่าเราชอบแล้วก็ดีใจที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตที่นี่ นี่คือ ห้า ปีของเรานะคะ เราก็ฉลอง ห้า ปีของเรากับการอยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยการทำคลิปคลิปนี้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยู่อังกฤษนะคะ มี ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่นี่ยังไงบ้าง ลองแชร์กับเราไว้บ้างนะคะ แล้วก็ลองดูว่าใครมีประสบการณ์ดีหรือประสบการณ์แย่ยังไง ใครอยากจะให้คนที่มาอยู่ที่นี่แล้วระวังตัวอะไรยังไงบ้าง ก็แชร์กันได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราขอทิ้งไว้ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะค่อยมาแชร์ทุกคนเรื่องที่เราโดนเหยียดนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า